สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ความสุขคืออะไร วีนโฮเฟน นักจิตวิทยาได้นิยามความสุข ว่าหมายถึงการประเมินของแต่ละคนว่าชื่นชอบชีวิตโดยรวมของตนเองมากน้อยแค่ไหน การที่เราบอกว่าเรามีความสุข จึงหมายถึงเรารู้สึกชอบหรือพึงพอใจกับชีวิตเรานั่นเอง คนที่มีความสุขนั้นเป็นคนที่แทบจะไม่รู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตตนเองเลย ชอบสนุกสนานกับเพื่อนฝูง และชอบประสบการณ์ใหม่ๆ มีอารมณ์มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงง่าย และมักจะหวังว่าตัวเองจะพบเจอสิ่งดีๆในอนาคต ส่วนคนที่ไม่มีความสุขนั้น มักจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองย่ำแย่ ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น หรือถึงขนาดคิดฆ่าตัวตายก็มี เพราะฉะนั้นความสุขจึงเหมือนสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตเรา เมื่อรู้แล้วว่าความสุขคืออะไร คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับความสุขต่อมา ก็คือเงินซื้อความสุขได้หรือไม่ หลายคนเชื่อว่า ความรวยและการอยู่ดีกินดีทำให้เรามีความสุขได้ จึงทำงานหนักเก็บเงินสร้างฐานะ แต่นักจิตวิทยาได้ศึกษาพบว่า เมื่อเรามีสิ่งต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตแล้ว ความร่ำรวยหรือเงินเดือนที่สูงเกินจำเป็น ไม่ได้ทำให้คนเรามีความสุขมากตามไปด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะรวยติดอันดับมหาเศรษฐีร้อยคนแรกของอเมริกา การศึกษาก็พบว่าคนเหล่านี้มีความสุขมากกว่าคนทั่วไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หรือในคนที่ได้ขึ้นเงินเดือน เทียบกับคนที่ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเลย คนสองกลุ่มนี้ก็มีความสุขไม่ต่างกัน ดังนั้นความร่ำรวยก็เหมือนการมีสุขภาพดี นั่นคือถ้าบกพร่องหรือยากจนแล้ว จะทำให้เราเกิดทุกข์ได้ แต่การรวยมากหรือสุขภาพดีมาก ก็ไม่ได้รับประกันว่าเราจะมีความสุขมากเสมอไป บางทีก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในจุดที่ดีที่สุด แค่รู้จักทำตัวเองให้มีความสุขในจุดที่เรายืนก็พอ ลึกๆ มนุษย์เราต้องการความสุขที่มั่นคงแน่วแน่ ความสุขที่ไว้ใจได้ ที่ไม่มีวันเสื่อม ปัญหาคือเราแสวงหาความสุขที่เที่ยงแท้ถาวรนั้น ในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ถาวร ความสุขที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่รสชาติที่เราได้ลิ้มลอง แต่อาจจะอยู่ในมุมมองที่เราเห็นก็ได้ จริงๆแล้วชีวิตนี้ไม่เอาอะไรมาก ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่เบียดเบียนคนอื่นเท่านั้นก็พอแล้ว เมื่อใดก็ตามที่พบว่า ความสุขหาได้ที่ใจ และมิตรที่ประเสริฐที่สุด ก็คือใจตนเอง เมื่อนั้นเราก็มีความสุขได้ในทุกหนแห่ง เจออะไรก็ไม่ทุกข์ มีอะไรก็ไม่รู้สึกยากไร้ อยู่คนเดียวก็ไม่รู้สึกอ้างว้าง ใครจะมองเราอย่างไร ใจก็ไม่หวั่นไหว สูญเสียเท่าใด ใจก็ไม่เสียศูนย์ คนที่น่าอิจฉา ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง ในแบบที่ใครๆเขาต้องการ แต่เป็นคนที่มีความสุขกับทุกอย่าง ในแบบที่ตัวเองต้องการต่างหาก หากคุณทำเพื่อคนอื่นมากมายพอแล้ว ก็คิดถึงความสุขของตัวเองบ้างนะ ทำเพื่อความสุขที่ตัวเองควรจะได้รับ ไม่ใช่การเห็นแก่ตัวหรอก แต่เป็นการรักตัวเองให้มากขึ้นต่างหาก ไม่มีความสุขไหนที่จะอยู่กับเราตลอดไป ความทุกข์เองก็เช่นกัน อย่าปล่อยให้ความทุกข์ของเมื่อวาน มาทำร้ายเราในวันนี้ ถ้าคุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ จงปล่อยมันไป อย่าขังตัวเองไว้กับสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ความจริง บางครั้งก็ทำให้เราเจ็บปวด แต่เมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ความจริงจะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์กับเราที่สุด สุดท้ายแล้ว ชีวิตเราไม่ได้ตามหาความสมบูรณ์แบบ แต่เราเพียงแค่ตามหาความพอดีและสบายใจเท่านั้นเอง จุดที่สบายใจที่สุด คือจุดที่เราไม่คาดหวังอะไรแล้ว จุดที่ปล่อยทุกอย่างไปในแบบที่มันควรจะเป็น ดังประโยคที่เขาบอกเคยบอกว่า ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง สวัสดีค่ะ